เอานับด้วย โอ้โห ของเล่น โอ้โห สวยมากเลย โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลย นี่ นี่เด็กเก่ง
kateandangietv
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครคะเนี่ย
แองจี้ค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรคะลูก
ตอนที่หนึ่งค่ะ
<laughs> เราจะไปโรงเรียนแล้วจริงๆเลยเพราะว่าแองจี้เข้าอนุบาล1ใช่ไหมคะ
แต่เขาก็มีสระว่ายน้ำบางเขาก็มีห่วงยางแต่หนูชอบเจ้าหญิงกว่า
โอ้ โอ้แล้ววันนี้พาใครไปด้วยคะเนี่ย
คุณปู่คุณย่า
และนี่ใครคะเนี่ย
มาพูนี่
เอามาพวกนี้ไปด้วยเหรอคะ
ก็เอาควายไปด้วยค่ะ
ควาย <laughs> หมูค่ะ หมูนะคะเอาหมูไปด้วยนะคะ เย้ ไหนคะโรงเรียนแองจี้อยู่ไหนคะลูก
ก็จะถึงแล้วค่ะ
ถึงใกล้ถึงแล้ว นั่นไง วันนี้เรามาส่งวันแรกเลยนะคะ เข้าอนุบาล1ใช่ไหมคะแองจี้
ควายใช่ไหม
แองจี้ขาเข้าอนุบาล1ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะ
ค่ะ
พร้อมทำยังไงคะ พร้อมทำยังไงคะลูก เย
เย้
ไป้เดี๋ยวเราเข้าไปโรงเรียนกันดีกว่าเนาะ
เราเข้าไปบ้านของพ่อเก๋ก่อน
โอเคค่ะ
เราเข้าไปบ้านพ่อเก๋
โหแองจี้ อันนี้ที่ไหนคะลูก
นี่ค่ะที่ เรา
โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนค่ะ
โสมาภาใช่ไหม
สุมาภา
โสมาภา
นี่เห็นไหมมีเพื่อนๆมาด้วย
โอ้มีเพื่อนมาด้วยเห็นไหมคะ
เพื่อนก็มาด้วยเห็นไหม
เฮ้ ย สวัสดีค่ะเพื่อนก่อนเร็ว เฮ้ ฮัลโหล มีเพื่อนแล้ว
อนุบาล
มีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนอะไรนะ
เห็นไหม
มีเพื่อนละ
มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
ไปไปไปเราไปกับเพื่อนกันดีกว่าเร็ว
ไป เก่ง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 เลย
ไปเร็วแองจี้เดินไปเร็วค่ะ แองจี้เดินไปเลยค่ะ เจอเพื่อนนะคะ ตอนนี้เจอเพื่อนแล้ว
ไหนอะกระเป๋าอะ ไหนกระเป๋ามาคนนี้
อันนี้กลุ่มไหนกลุ่มอะไรครับ
กลุ่มอะไรคะแม่
อะไรนะ
กลุ่มสองกลุ่ม
กลุ่มอะไร
ไหนอะ
ไม่รู้
ไหนอะกระเป๋าอะ
โอ้โห
ไหนอะกระเป๋าหนูอะ
แองจี้มีเพื่อนแล้วด้วย
ไหนอะกระเป๋าหนูอะ
โอ้เดี๋ยวเอาให้นะคะ กระเป๋ามันหนัก เพื่อนชื่ออะไรครับ
กระเป๋ามาพูนี่อะ
บอกว่าบอสพูดผู้ช่วยบอส ไม่ค่อยพูดเนี่ย
โอเค
ยัง
ไปไป ไปเร็วไปกับเพื่อนเร็วๆเดินไปเลย นี่โรงเรียนแองจี้นะคะ วันนี้มาวันแรกเลย อุ้ย
มาคนนี้มานี่
แองจี้เก่งมากๆเลย ระวังนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันแรกไม่เป็นไรค่ะดูรายชื่อที่บอร์ดได้เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เก่งจังเลยอะ สุดยอดเลยอะไหนพาแม่น้องไปดูหน่อย พาไปดูหน่อยสิคะ มันมีอะไรตรงไหนบ้าง โอ้มานี่ระวังระวังระวัง ไปจูงมือ
ข้ามมา
ตอนนี้แองจี้กำลังเดินไปแล้วนะคะ เขาจะเดินเองด้วยโหแองจี้ อ่ะสวัสดีค่ะ นี่ ไปดูรายชื่อก่อนแองจี้ไปดูรายชื่อก่อนค่ะไปเร็วเร็วเร็วไปดูซิค่ะ ไปดูซิคนเก่งอ่ะ เก่งมากเลยเดินเองด้วย
เจริญ2014ค่ะ
2014
2014 ค่ะ
ฝากบอกคุณครู
ไปไหมคะ
ฝากบอกคุณครูซิอย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์สายสะพายช่องทางที่ทีวี
พูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆช่องอะไรคะ
ช่องทางที่ทีวี
kateandangie TV
เก่งมากเลย
โอ้โห เอานำไปเลยนำแม่น้องไปเลยค่ะ โอ้
14ห้องนี้นะคะ
สุดยอดเด็กเก่งเลยอ่ะ สุดยอดเด็กเก่ง โอ้ เดินแบบว่า เดินเหมือนรู้เลยว่าอยู่ตรงไหน อุ๊ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้มนะคะ เจ็บไหมคะ มาไปลองเป่าให้นะคะ เพียงเพียง เก่งจังเลย
มือมันสัมผัส
อ๋อเหรอมือมันล้มนะคะล้ม
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ระวังค่ะระวังค่ะ ระวังค่ะไม่ยอมให้จูงหุ้ย นี่แองจี้ของเราห้องนี้ค่ะลูกนี่ ของเราห้องนี้นะคะเดินไปสิคะ โอ้ นี่นี่นี่ห้องนี้ลูกห้องนี้ ไปดูสิไปดูสิมันมีอะไร
อันนี้ห้องอาหารค่ะ
ห้องทหาร
นี่ค่ะห้องอาหารดูนี่ค่ะ
ห้องแองจี้อยู่ไหน ห้องแองจี้อยู่ไหนไปดูสิห้องนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องนี้ที่ป๊าป๊าสอนให้หนูอ่ะ
ใช่ไหมโอ้โหโรงเรียนเขาใหญ่นะคะ
นี่ค่ะแต่เราขึ้นไปไม่ได้หรือเราตกลงมา
เหรอเดี๋ยวเราตกลงมานี่ไปเล่นกระโดดที่หนูมาเล่นกระโดดนี่ดีกว่า เอานับด้วย โอ้โหของเล่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยมากเลยโอ้โหโอ้โห เก่งจังเลยนี่ นี่เด็กเก่ง นี่นี่อุ้ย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  ระวังล้มนะคะ โอ้โห
แต่หนูนี่หนูยังเล่นที่กระโดดอย่างนี้มันหนูอ่ะ
หรอเหมือนกันเลยไหมคะนี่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  โอ้โหโรงเรียนแองจี้นะคะใหญ่ด้วยวันนี้จะเป็น วันแรกนะคะ
เอาตรงนี้ไหมคะ
ไปไหนอ่ะไปดูสิ
ตรงนี้มี
โอ้พาชมพาชมนะคะ วันนี้มาวันแรกด้วยโห
กันเลยค่ะเข้าไปแล้ว
วันนี้มาวันแรกเราต้องทำความคุ้นเคยก่อนใช่ไหมคะ โอ้ ดูสิดูสิ โอ้โหโอ้โหมันคือรูปอะไรคะน่ะ
มีค่ะ
เครื่องบินใช่เหรอ ใช่เหรอลูก
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหโอ้โห สนุกสนานใหญ่เลย โอ้ โห และแองจี้มีเพื่อนหรือยังงู
เพื่อนค่ะ
มีเพื่อนกี่คน
มีคน
หนึ่งคน นี่มันคือเลขอะไรไหนนับให้แม่น้องดูหน่อย
ไม่รู้
นี่ดู
แต่
นี่เลขอะไรเนี่ยนี่เลขอะไรคะ
หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะ
หนึ่งโอ้โหนี่นะคะ
สองค่ะ
โอ้โห
อัน
อันนี้คะ
สามค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ด้วย
สาม นั้นช่องว่างค่ะอันนี้เลข3โอ้วันนี้เป็นหวัดด้วยนะเนี่ย
สาม
I love you ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆเขาก็เข้าเดินไปในห้องกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา ใครดีนะ
เราจะไปดูของยังกันนะ
โอ้ตรงนั้นเหรอจะไปตรงนั้นเหรอมันไปได้เหรอลูก
ไม่ได้ค่ะ
โอ้แม่น้องว่าเราไปดูของเล่นในห้องกันดีกว่า เขามีเพลง
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่เขามีด้วยเราไปเล่นของเล่นตรงนู้นกัน
ใช่ ไม่ ข้างในเขามีของเล่นแล้วก็มีเพลงด้วยเราไปดูกันดีกว่าโอเคไหม
โอเค
ไปเลยลุย
แต่ของเล่นของหนูก็มีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะไปดูเขาเปิดเพลงทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะตามแม่น้องมาเลยค่ะ
อุ้ยระวังระวัง
<laughs> ไปเราไปดูของเล่นในห้อง
แต่หนู
เราไปดูของเล่นในห้องกันดีกว่าลูก
นอนได้เลยค่ะ
เราไปหลบดีกว่าลูกไปเราไปหลบร่มดีกว่านะคะ
เราไปหลบลมกันแค่
ไหนคะห้องไหนคะ ว้าวเราไปดูของเล่นในห้องมันมีเยอะเลยไป แองจี้ไปเลยนะคะโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปเลยค่ะสวัสดีคุณครูก่อน
เก่งมากเลยลูกค่ะ
เก่งจริงๆ
ห้องนี้ใช่ไหมคะหนูถอดรองเท้าตรงนี้ค่ะลูก
อ้าว
ถอดรองเท้าฝั่งนี้ค่ะลูก
ถอดรองเท้าเข้าห้องนะคะ
เก่งมาก
เพราะว่า เราจะเข้าไปเล่นของเล่นในห้องกัน โอ
ค่ะลูกตัวอะไรคะ
้ หมูค่ะ
หมูค่ะ
โอ้เก่งจริงๆเลย
น้องจันทรรัตน์แองจี้
ดูสิดูสิ ไหนพาแม่น้องไปดูหน่อยอุ้ยเจอเพื่อนอีกแล้ว เจอเพื่อนอีกแล้วชื่ออะไรคะเพื่อนชื่ออะไรคะเอ้ยเขินเขิน
หนูมาถอดรองเท้าก่อนน้องอะไรคะลูก
ถอดรองเท้า
แองจี้ไปหาคุณครูแล้วลูกไป
อุ้ยมีป้ายชื่อด้วย
สวัสดีคุณครูยังคะ
โอ้มีป้ายชื่อ
มาลูกมา ของอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ
เก่งจังเลย
แต่ว่าเขาไม่เอวาลินนะคะเอน้องชื่อน้องเอวาเอวานะคะ
ค่ะ ม.1/2
อุ้ยเขามีอะไรอ่ะมีการ์ตูน
ม 1/2ค่ะ
แองจี้ไหนไหนไหนแม่น้องดูหน่อย
ใช่ค่ะในห้องติด
ไหนนี่ใครกันเนี่ย เด็กหญิงอะไรคะ
ค่ะกับผู้ชายจะเลย
จันทรรัตน์พุทธเจริญโอ้
อันไหนกระเป๋าน้องคะเดี๋ยว
เตรียมตัว เตรียมตัวโอ้ยมีเต้นด้วยมีเต้นด้วย
ไหนลองไปเต้นในห้องสิลูก
วันนี้มาวันแรกนะแองจี้เก่งมากๆเลยเข้าไปเลย
จี้เก่งมากเลยลูกค่ะ
วันนี้เลิกบ่าย 3นะคะ
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ ว้าว ไปแล้วนะคะ วันนี้วันแรก ไปแล้วไปดูเพลงแล้ว วันนี้เราต้องประหลาะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาวันแรกด้วยเก่งมากก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เด็กร้องกระจองงองแงมาก แต่แองจี้เขา เก่งมากเลยเห็นไหมคะ นั่งกับคุณครู อันนี้คือเรียนจริงๆแล้วนะคะ คราวที่แล้วนี่คือ ยังไม่ได้เต็มที่นะคะ 6 เดือนที่แล้วนี่คือเราไปเตรียมความพร้อมเฉยๆ แต่วันนี้ แองจี้มาเรียนเข้าอนุบาล1นะคะ เป็นวันแรกนะคะ แต่ยังไม่เปิดเทอม เปิดเทอมเดือนพฤษภานะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน แต่วันนี้ถือว่าแองจี้เก่งมากเลยนะคะ ไม่ร้องแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วย เก่งจังเลย เขามีรถรางให้เด็กๆด้วยนะคะ โรงเรียนนี้น่ารักจังเลย ว้าว น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย นี่มาเตรียมรอรับเด็กๆแน่ๆเลย ว้าว
ฝากติดตามช่อง kateandangie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง kateandangie TV นะคะ